อาการเสียที่ว่ามีการกินกระแสสูงๆนะแต่ว่า ไม่มีภาพที่ไปซ่อมที่อื่นและร้านอื่นเขาบอกว่าการ์ดจอเสียแบบนี้ครับ อ่ะได้ยินเนาะว่าเสียง USB Tester เนี่ยมันดัง Tester ดังเนี่ย กินกระแสสูงขนาดนี้โอกาสการ์ดจอเสียเนี่ยมันยากมากนะครับเอาง่ายๆสมมติว่าถ้าเราไม่มีวงจรในการซ่อมเนี่ยก็แกะจอออกมาแล้วก็วัดตรง connector ของจอนะ มันก็จะมีไฟขึ้นไปข้างบนคือ สิบเก้า โวลต์ on off แล้วก็ adjust ในสามแรงดันไฟเนี่ยซึ่งไฟ สิบเก้า โวลต์เนี่ยมันจะไป boost up คือแปลงไฟขึ้นหรือวงจร step up เนี่ยเพื่อแปลงไฟให้หลอด แอล อี ดี แต่ปรากฏว่าเราไปวัดตรง pin เนี่ยมันได้ศูนย์โวลต์เห็นไหมมันไม่ได้มีไฟเลย ง่ายๆคือมันคงไม่มีแสงให้อ่ะมันอาจจะเป็นภาพลางๆหรือมองไม่เห็นเลยเราก็ดูสิครับ connector จอด้านล่างเนี่ยไฟ สิบเก้า โวลต์ของเราเนี่ยมันมีไหมอ่ะ ถ้าสมมติว่าเราเอาจอเนี่ยไปลองกับเครื่องอื่นแล้วปรากฏว่าจอเราก็ใช้ได้แบบนี้อ้าวยิงไปกันใหญ่แสดงว่ามันเสียที่ตรงบอร์ดนะเราก็ดู connector จอนะตำแหน่ง เจ สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง อ่ามันมี board view หรือวงจรนะอันนี้มันมี board view เราคลิกจาก board view แล้วดู detail ด้านขวาก็ได้ ว่าชื่อมันนะที่เกี่ยวกับไฟ สิบเก้า เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบางทีมันก็ใช้คำว่า ดี ซี bat out บางทีก็เรียกว่า V in ก็แล้วแต่นะครับแต่บางรุ่นมันก็ใช้คำว่า เอ ซี bat แล้วก็ เอส วาย เอส แอล ซี ดี แบบเนี้ยสี่ pin เนี้ยรู้เลยอันเนี้ยมันมีคำว่าแบตอยู่ก็คือเป็นไฟ สิบเก้า อยู่แล้วครับ ทีนี้เราก็ คลิกดูความเชื่อมโยงว่าไอ้ไฟ สิบเก้า มันมาจากไหนถ้าวัดแล้วมันไม่มีนะเผื่อไว้ก็กลับบอร์ดจาก board view มาดูอีกด้านจุดเชื่อมโยงมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมง่ายๆเลยมันอยู่ที่ แอล สี่ ห้า ศูนย์ สอง แบบเนี้ย อันนี้เป็น เอฟ แอล หรือว่าเป็น L ที่เอามาที่เป็นฟิลใช่ไหมมันก็มี C filter อยู่หลายตัวอย่างเช่น C สี่ ห้า สอง แปด อะไรเงี้ยแล้วมันก็มาเชื่อมต่อกับ R สี่ ห้า สี่ สาม แบบเนี้ยเราก็ต้องมาคลิกอีกด้านครับถ้าเป็น board view ดูความเชื่อมโยงมันว่าเออผ่าน R ตัวเนี้ยมันมาจากไหน คือมันไฟ สิบเก้า นั่นแหละแล้วก็ผ่าน R ตัวนี้มาแล้วก็มาผ่าน เอฟ แอล คือ L ตัวนั้นคือทั้งหมดนะต้องเป็นไฟ สิบเก้า เอาง่ายๆถ้าเราวัดตรงนู้นแล้วไม่มีก็ไล่ไล่ไล่มาถูกไหมแต่ถ้ามันมีก็จบเราก็ดูว่าสายแพเราขาดหรือเปล่าแค่นั้นเอง มันก็ไม่ยากเพราะฉะนั้นเราก็เอามิเตอร์มาวัดตรงตำแหน่งนี้ดีกว่าตรง connector ของจอนะตำแหน่งไฟ สิบเก้า โวลต์ที่ขึ้นไปบนจอนะมันมีหรือเปล่า ไม่มีก็สืบไปมันก็ไม่ยากอะไรใช่ไหมครับ อ่ะเราลองวัดเก็บประวัติดูก่อนว่ามันมีไฟ สิบเก้า โวลต์ตรงนี้หรือเปล่าไฟชุดนี้เป็นไฟสำคัญที่จะไป boost ขึ้นหรือว่าเป็นไฟที่ต้องไปแปลงขึ้นไฟ step up ที่ไปเลี้ยงหลอด แอล อี ดี ด้านบนนั่นเองนะครับอ่าเนี่ยครับก็วัดแล้วมันไม่มีแรงดันไฟเลยครับมันไม่มีไฟ สิบเก้า โวลต์ขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีแสงให้เห็นนะครับมันก็เป็นอาการที่เรียกว่า tester ดังแต่ภาพไม่มีนั่นแหละครับ ก็ไล่จาก board view เมื่อกี้แล้วกันนะครับ ก็ตำแหน่ง L ตัวเนี้ยมันก็ต้องมีไฟ สิบเก้า โวลต์ที่เราดูเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม ก็เพราะว่ามันไม่ได้มีไฟ สิบเก้า โวลต์เลยเห็นไหมครับเนี่ย มันไม่มีไฟก็ไล่ย้อนไปนะครับอีกฝั่งของ L มีหรือเปล่าว่า L อาจจะขาดก็ได้แบบนี้ วัดอีกฝั่งนะฝั่งขวาไม่มีไฟก็วัดฝั่งซ้ายมันอาจจะมีไฟก็ได้อ่ะเพราะ L อาจจะขาดได้เฉยไล่ดูอันนี้ก็ไม่มีไฟเหมือนกันอ่ะก็ไล่จนมาถึง R ตัวนี้ ซึ่งมันเป็น R ขนาด ศูนย์ โอห์ม พูดง่ายๆมันคือ R field นั่นแหละ วัดก็ต้องมีไฟ สิบเก้า โวลต์ทั้งสองฝั่งนะเพราะว่าด้านบนก็ไม่มีไฟเลยนะครับ วัดด้านล่างไฟเท่าไหร่กี่โวลต์ ก็ต้องเป็นไฟ สิบเก้า โวลต์เหมือนกัน ง่ายๆ คือไฟที่เข้ามาแล้วออกไปเพราะมันเป็น R ศูนย์ โอห์มเนี่ยมีเลขศูนย์อยู่เห็นไหม พบว่ามันมีไฟ สิบเก้า โวลต์อยู่ด้านนี้แต่ฝั่งออกไม่มีเห็นไหมอ้าว ได้จุดเช็คละ ง่ายๆ สืบมาจะรู้ละ อาจจะขาดก็ได้ถูกไหมแต่ทุกครั้งที่ไม่มีไฟเนี่ย เราอย่าประมาทนะฝั่งออกมันช็อตอยู่หรือเปล่า R มันก็เลยขาดถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าวัดไดโอดดูอะเทียบ ground เห็นไหมมันขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ โวลต์นะ คือมันช็อตอยู่นะค่าไดโอดต่ำมันจะเป็นศูนย์โวลต์เนี่ยนะครับแสดงว่ามันเป็น ground อยู่แบบนี้ครับมันลง ground อยู่หรือมันช็อตอยู่ทำไงล่ะคราวนี้เวลาซ่อม ก็วัดไปจนถึง L ตัวนั้นอะ L ตัวนั้นก็ยังช็อตเลยครับหมายถึงลง ground นะหมายถึงว่ามาเทียบ ground เนี่ย ลายไฟสิบเก้าตรงนี้มันมันลง ground ทำให้ R ตัวนั้นนะมันขาด พูดง่ายๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรเวลาซ่อมเราก็แทงสวนเลยแทงไฟเข้าไปด้านที่มันลง ground นะครับแทงเข้า L ตัวนี้ก็ได้ถูกไหมด้าน output ของ L เนี่ยแทงเข้าไปหนึ่งโวลต์สองโวลต์ก็ได้ได้ถึงสิบเก้าโวลต์นะ เราก็ดูว่าตัวไหนมันร้อนขึ้นมาก็ใช้อินฟราเรดจับดูก็ได้ มันอาจจะเป็น C ช็อตก็ได้ใช่ไหมครับทำให้ R มันขาดแบบเนี้ย ก็ อินฟราเรดส่องว่าอยู่กลุ่มไหนแล้วก็เอาฟลักหยดเข้าไปก็ได้มันก็จะเห็นว่ามันมีควันขึ้นแบบเนี้ย ควันขึ้นตรงไหนก็ตัวนั้นแหละที่ช็อตเป็น C ตัวเล็กๆอยู่ใกล้ๆตำแหน่ง L ตัวเนี้ยเห็นไหมครับ ไม่ได้ยากเลยเครื่องที่ทิ้งไว้นานอ่ะ ทิ้งไว้เป็นปีไม่ได้ซ่อมแบบนี้เพราะว่าไปให้ร้านซ่อม ร้านบอกว่าการ์ดจอเสียแบบนี้ก็ไม่ได้ซ่อมเลยคือทิ้งไว้เลยนะครับพอมีโอกาสได้มาเรียนตัวต่อตัวกับผมนะโอเคกระจ่างครับ เข้าใจง่ายเลยเพราะว่าเทคนิคการซ่อมมันไม่ได้ยากอะไรครับแค่ไล่ตาม step ของไฟแค่นั้นเองนะครับในเมื่อ USB Tester ดังอ่ะมันบอกเลยว่า chipset มันก็โอเคนะครับ แล้วก็ระบบไฟมันก็โอเคนี่ USB Tester มันถึงดังอ่ะมันก็เหลือแค่จออาจจะเสียสายแพจอเสียถูกไหมหรือไม่ก็ไฟเลี้ยงที่ขึ้นไปบนจอมันอาจจะเสียก็ได้แต่ว่าการ์ดจอเสียเนี่ยมันกระตุ้นดูได้นี่ที่สำคัญเนี่ยระบบไฟเลี้ยงจอเนี่ยเช็คง่ายมากครับเราก็แค่เช็คไฟสามส่วนสิบเก้าโวลต์ on off adjust ใช่ไหมสามส่วนนี้ถ้ามันครบยังไงแสงมันก็ต้องมีสรุปนะ แอล สี่ห้าศูนย์สอง ลงกาวเราแทงไฟสวนเพราะว่า ซี สี่ห้าสองแปด เนี่ยมันช็อตลง ground อยู่แบบนี้นะครับแล้วมันผ่าน R field ตัวตำแหน่ง อาร์ สี่ห้าสี่สาม ใช่ไหมแต่ก่อน R เนี่ยก่อนเข้าเนี่ยมันจะมี C filter ที่มันไหม้อยู่เหมือนกัน น่าจะเป็นไฟเกินหรือว่ามีการ spark หรือว่าช็อตของ C ตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับทำให้ C อีกตัวเนี่ยช็อตตามก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เอาออกก็ได้ครับ เพราะ C ชุดเนี้ยมันเป็น C ที่จ่ายตรงมาจาก C สิบเก้า โวลต์ซึ่งมี C filter ที่เป็น C สิบเก้า โวลต์ฟิลเตอร์อยู่แล้วนะครับ ลองวัด R ศูนย์โอห์มตัวเนี้ยข้ามปาเข้าไปตั้งเป็นร้อยเมกะโอห์มนะเป็นเป็นร้อยล้านโอห์มเลยนะแสดงว่า R ตัวเนี้ยขาดชัวร์ครับ เพราะมันมีการช็อตอยู่ฝั่ง output มันก็เลยขาดนะเอาง่ายๆ เราจะต่อตรงก็ได้ครับ พาดลวดก็ได้ หรือว่าจะหา R ศูนย์โอห์มมาเปลี่ยนก็ได้ เดี๋ยวพาดลวดไปก่อนแล้วกัน อ่าเพื่อ test ก่อนแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆ ลองดูก่อน ก็คือเอาลวดบัดกรีหัวท้ายของ R ศูนย์โอห์มนะให้มันเชื่อมติดกันไป มันก็เป็นศูนย์โอห์มละให้ไฟ สิบเก้า โวลต์วิ่งเข้าไปบน connector ของจอก่อน เอาแบบนี้แล้วกัน เพื่อให้จอมีไฟ สิบเก้า โวลต์ก่อน ดูซิว่ามันจะทำงานได้ปกติไหม มีแสงไหม มีภาพขึ้นมาไหมแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวทำความสะอาด ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราต่อหลาย pin ไว้นะครับ เราทำการ recheck ครับฝั่ง output เนี่ยว่ามันมีแรงดันไฟ สิบเก้า โวลต์มาหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้ามันมีไฟ สิบเก้า มาแล้วตรง connector จอยังไงมันก็มีครับ เอาง่ายๆ ตอนนี้แค่ test รอ USB Tester ดังแล้วรับตังค์เท่านั้นเองอ่ะ USB Tester ดังเรียบร้อย คราวนี้ก็มารอลุ้นว่าภาพมาหรือเปล่าแค่นั้นเองอ่ะเรียบร้อยครับ ภาพมาแล้วนี่แหละครับ ปิดงานง่ายๆ ตามสไตล์ผมครับ อยากเก่งแบบนี้ก็มาเรียนครับ ไม่ต้องคิดเยอะ